ผมเอากะทิลงไปผัดกับพริกแกงเช่นเคยครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ครับ ผัดให้พริกแกงมันหอมๆเลยครับ อย่างที่ว่านะครับ ผมมีพริกแกงสำเร็จรูปแล้วผมไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งโขลกนั่งบดนั่งปั่นนะครับ เราไปซื้อมาคุ้มกว่าเยอะครับ ดีกว่ามานั่งเสียค่าไฟปั่น เสีย ไปซื้อพวกพริกข่าผิวมะกรูดตอนนี้ก็หายากเลยครับ ลูกมะกรูดอะไรพวกนี้ อย่างเงี้ยสำเร็จรูปกว่า โอเค แล้วก็พริกแกงเขาก็รสชาติดีด้วยนะครับ ตอนนี้พริกแกงหอมแล้วผมใส่ไก่ลงไปผัดครับ นี่ก็เป็นเนื้อไก่เลย เนื้อน่องมันนะครับ ที่แมคโครมีนะครับ แมคโคร ผมใส่น้ำตามนะครับ ปึ๊บ เรายังมีกะทิเหลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไว้ใส่ทีหลัง ปึ๊บ เดี๋ยวรอให้มันเดือด เย็นนี้เราจะกินแกงไก่ ใส่หน่อไม้ครับ ใส่หน่อไม้เลยดีกว่า นี่ให้มันสุก ให้มัน อันนี้หน่อไม้ ที่ขุดที่หลังบ้านนะครับ มันสุกแล้วผม มันเป็นหน่อไม้ ไผ่กิมซุง มันสุกแล้ว เพราะว่าไปต้มมาไม่ให้มันขม เนี่ยมันสุกในระดับหนึ่งแล้ว ไม่ต้องไปซื้อ ในตลาดที่เขา อาจจะใส่สารฟอกสารอะไรของเขาอะนะฮะเนี่ย ของเราเป็นอย่างนี้เลยธรรมชาติครับ สะอาด ตอนนี้ผมจะใส่ กะทิที่เหลือลงไปเลยครับ เหลือประมาณครึ่งขวดของอันเนี้ย อะไรวะ เรียวไทย 100% แล้วก็ผมจะปรุงรสครับ จะใส่ น้ำตาลปี๊บก็มีนะครับ แต่ผมเลือกที่จะใส่น้ำตาลทรายครับ เพราะว่าน้ำตาลทรายเนี่ยมันหาซื้อง่ายกว่าน้ำตาลปี๊บ ตรงที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ ตรงบ้านผมนะครับ น้ำตาลปี๊บมันหาซื้อยาก ก็จะเก็บไว้เผื่อตำน้ำพริกกะปิอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะใส่ น้ำปลาครับ อันนี้ช้อนมันเลอะพริกแกงนะครับ ไม่เป็นไร ใส่สัก2ช้อน 3ช้อนแล้วกัน โต๊ะนี่ ก็ขาดเหลือไงเราก็ปรุงได้ครับไม่มีปัญหา ทีนี้แกงเดือดอีกรอบหนึ่งผมก็จะใส่ ใบมะกรูดกับใบโหระพาแล้วครับ โอ้โหครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคละ สำหรับ แกงไก่ ใส่หน่อไม้ของผมนะครับ โอเคแล้วครับ สุดท้ายผมใส่ใบมะกรูดครับปึ๊บ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพา นี่ครับเรียบร้อย สำหรับ แกงไก่ใส่หน่อไม้นะครับ จริงอ่ะ มันควรจะมี พริกชี้ฟ้าแดงสวยๆสักหน่อยนะครับในนี้แต่มันหาไม่ได้ครับไม่มีไม่เป็นไรเราเอาแค่นี้พอ เอาเท่าที่มีครับกินเท่าที่มี นี่ข้าวสวยร้อนๆนะฮะแล้วก็ไข่ดาวนะไข่ดาวไม่ต้องให้เป็นยางมะตูมนะ ยิ่งเป็นไข่เป็ดดาวยิ่งแจ๋วเลย นะครับเรียบร้อยครับสำหรับแกงไก่ใส่หน่อไม้ผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นี่แกงไก่ ใส่หน่อไม้ครับสวัสดีครับ